สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการบล็อกนะครับบล็อกเกมนะครับที่ เพื่อนๆเราหรือใครนะครับส่ง เกมจาก Facebook มาหาเรานะครับบางคนอาจจะเกิดความรำคาญอย่างผมเนี่ยรำคาญมากๆนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่เลิกเล่นเกมแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เคยเล่นนะครับเคยเล่น แต่ตอนนี้เลิกแล้วนะครับ ก็เลยจะบล็อกนะครับเพราะว่ารำคาญนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ตัวเองครับให้ท่านมองที่ด้านซ้ายนะครับตรงเมนูคำว่าแอปนะครับ ก็จะมีคำว่าเกมครับท่านก็คลิกคำว่าเกมเลยนะครับ พอคลิกไปปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะขึ้นหน้า เกมตัวนี้ขึ้นมานะครับท่านก็เลือกคำว่าคลิกคำว่ากิจกรรมนะครับ คลิกปุ๊บเลยนะครับก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับท่านก็ ไปเลือกคำว่าคำเชิญนะครับพอคลิกคำว่าเชิญคำเชิญปุ๊บนะครับ มันก็จะมี หมวดหมู่เกมที่มีคนส่ง มาชวนเราให้เล่นนะครับท่านก็ ดูนะครับว่ามีกี่คำร้องนะครับท่านก็เลือกคำว่าปฏิเสธทั้งหมดนะครับ คลิกไปปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็จะ บอกว่า นะครับให้เราเนี่ยบล็อกเกมนะครับที่ชื่อว่าฟาร์ม นะฮะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่แหละ ท่านก็เลือกคลิกคำว่าบล็อกนะครับ บล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้เรายืนยันนะครับยืนยันว่าเราจะบล็อก เกมนะครับที่มีคนส่งเกมนี้เข้ามานะครับ พอยืนยันเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะ หายไปนะครับซึ่งนะครับ มันจะบล็อกทีละเกมนะครับท่านก็ค่อยๆเลือกปฏิเสธ แล้วก็บล็อกทีละเกมทีละเกมไปนะครับบาง อย่างผมเนี่ยมีคนชวนมาแบบตั้ง10เกมผมก็ต้อง ค่อยๆบล็อกทีละเกมนะครับมันจะทำให้ เราไม่ คนก็จะไม่สามารถที่จะชวนเราได้อีกสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วเราก็จะไม่เห็นเวลาเขาชวนเรามาอีกแล้วก็ไม่เกิดสร้างความรำคาญ นะครับก็สำหรับวิดีโอนะครับการ บล็อกนะครับ เกมที่มาจาก Facebook ครับก็ง่ายๆเพียงแค่นี้ครับก็ ครับสวัสดีครับ